มา เพิ่นเอามาปกคนตาย
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็เลยเอามาหยิบ
อืมตัดหยิบ
มาย้อม มาย้อมแล้วมาตัดหยิบ
อืมครับผม
ก็เลยหยิบถุงใหญ่ๆไว้แต่ใส่เงิน แต่บ่มีเงินใส่จักเที่ย
<laughs> ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ก็ตามแนวทางของปู่บุญมีเช่นเคยนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าอ่าปู่กะว่าให้เอ่อปู่สิย้ำตัวเลขให้บอหรือว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบอปู่เห็นอิหยังเพิ่มเติมบอนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปฟังปู่สิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะอันนี้ก็ศาลาครับยังพันแล้วเสร็จนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับโค้งขึ้นแล้วแต่ว่าอ่าสังกะสีสีมุงยังบ่ทันมีครับ เอฟ ซี ครับมีเป็นบางส่วนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังก่อนครับ เอฟ ซี ครับครับนมัสการปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผมนะ
อืมเป็นจั่งใดน้อ
โอ้ปู่
ฟ้าฝนลงแล้วอืม
ฟ้าฝนลงคักเนาะปู่เนาะต้นไม้หักมันนึงเปิด
ลงลงกับต้นอืม
กอไผ่ล้มทับหลังคาศาลาหลังไม้นั่นปู่
เออ ก็ไปก็หัก
อืมอืมหักทับ
หักก็ไว้หั่นแต่ว่าสิบ่ได้ยินเสียงมันจมจักเที่ย เดี๋ยวเอามันไว้หั่นก่อนอืมเพราะว่ามันสูงเออ
<laughs> ให้มันอยู่หันก่อนวะดิ ปู่ได้ฝันบ่ปู่
บ่ทันได้ฝันอยู่
โอ้ยสงสัยปู่สิบ่ฝันมางวดนี่
สงสัยอยู่
อืมคือว่าปู่เห็นงูหยังมา
งูตัวงูเขียวตัว
งูเขียวติตัวใหญ่บ่ปู่
เป็นงูตัวใหญ่ตัว
โอ้
มาเลยไปอั่นถ่ายไว้ก็เลยบอก
อืม
โอนไปให้ซุมมักเลขลาวเล่น
โอ้ส่งไปให้เพิ่น
ส่งไปให้เพิ่น
เออให้เพิ่นตีเอาบ่ปู่
ให้เพิ่นตีเอา
อืมเพิ่นยังไงปู่ให้
ก็บ่แม่นเพิ่นตีเอาดอกกันยังมาสอข้อยจนว่า
<laughs>
ให้ปู่ตีให้อยู่หั้น
เออ
ข้อยก็ว่าโอ๊ยจักข้อยสิตีตัวใดว่าซั้นดอก
เออมันเป็นยังไงเป็นยังไงปู่
ข้อยบ่ได้ ข้อยบ่เล่นโลกเลขเลขลาวจักเที่ยเดะเดี๋ยวนี้ว่า
อืมมันเป็นยังไงขอเบิ่งหน่อยปู่
มันเป็นเลขมันเป็นมันก็บ่ได้เล่นเลขลาวจักเที่ยเดะว่าซั้นดอก
อืมครับ
หมู่เจ้าตีเอาโลดอือมื้อมัน
นี่ให้เอฟ ซีเบิ่งนำ
มื้อมันออกศูนย์แปดบ่
โอ
แปด้ศูนย์
มันออกแล้วบ่
ออกแล้ว
เอา
นี่หางมันเป็นมน
โอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
มันคือก็จะเป็นเลขแปดนี่มันเป็นมาหยักอยู่พี่
โอ
ข้อยก็เลย้ว่าตีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์หั่นถือบ่ถือก็เรื่องของมันเด้อว่าซั่น
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ปูบ่น้อยๆตัวนี้
อืม คันบ่ถือก็เป็นนำไปฆ่างูพู้น
นี่ครับ เอฟ ซี ครับงูเพิ่นม่านอ่าสรรเสริญนะครับเนาะเพิ่นว่าที่ทำพิธีบวงสรวงแล้วบ่บ่บ่มาโดนไปได้แล้วปู่นี่
บ่มาโดนแล้ว
โอ
มันจะมา
้ พอได้ยินข่าวว่าสิทำพิธีแล้วมาเลย
มาเลย
เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
อืม
แคปหน้าเอาอ่าแคปหน้าจอไว้ก็ไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับว่าเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะ
อืม หางมัน
อืม
หางมันมนๆเด้หาง
เออหางมันเป็นม่น
หางมันคือมนๆคือเลขศูนย์
ๆเออม่นๆก็เป็นเลขศูนย์แล้วปู่
อืม
เออมันมันคล้ายๆเลขแปดอีกต่อกันมาอีก
อืม ต่อกับหัวมันหยักๆ อืม
หัวเป็นยักษ์
อืม
อืมสี่หกศูนย์โอ้สี่หกศูนย์เพิ่นซื้อไว้หลายแล้วว่าซั่นว่าอืมเพิ่นบอกว่าสี่หกศูนย์ซื้อไว้หลายแล้วเด้อปู่ว่าซั่น
เบิ่ง เบิ่งคักคัก
อืม
เบิ่งคักคักตั่ว
ครับ
หางมัน
ครับ
โอ้ เพิ่นเข้ามาแล้วว่า อั่น มาคุมให้ข้อยตีให้หั้นน่ะ
อืม
ข้อยก็เลยจักสิตีตัวใด อั่น มันมนมนนี่ก็เป็นศูนย์
เออ
มันขอดไปขอดมานี่ก็สิเป็นแปดตั่ว
ครับ หัวยักษ์ๆเป็นเจ็ด
<laughs> ว่าอีหยักมันก็สิเป็นเจ็ด
เออ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เขาเจ้าก็บ่ซื้อเดะบาดนี้
อืมเออ
ไปซื้อเจ็ดแปด แปดกับเจ็ดพู้นน่ะบัด
โอ้
บาดออกมามันก็เป็นศูนย์
เออ
มันก็เป็นแปดศูนย์ตั่ว เลขลาวว่างหั้น
โอ้
อืมวันศุกร์หั้นเดะ
ครับผม มันสุกร์คันบ่โอ้ปู่ได้แต่วันศุกร์พุ่นติ
อืม ได้แต่วันศุกร์พู้นเดะ
โอ้
มันก็เลยว่าเขาเจ้าว่า โอ๊ย ปู่คือตีคิ้วแท้
เออ
คิ้วตั่วมึงเลี้ยง เบิ่งหางมันแหน่แหมซั้น <laughs> เออมันเป็นเลขอยู่แล้ว
เออ เบิ่งมันก็เป็นเลขอยู่แล้วเนาะปู่เนาะเออ อันนี้ปู่เห็นหมาดๆเด้อครับเด้อขึ้นมาหาอันนี้ขั้นอันนี้ถ้าอยู่ไกลมันก็เลยส่งตัวน้อยนะปู่
เออ มันตัวน้อย บ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้มันดอก
อืม <laughs>
มันห่ามันโดดสวบออก
บ่ทอแขนนี่บ่ปู่นี่
มันต่อแขนพู้นล่ะ
ว้าโธ่
อืม
พญานาคเขียวเพิ่นขึ้นมาครับอยู่ซี่ครับ
เพิ่นก็เลยว่าพญานาคเพิ่นขึ้นมา
อืมอืม
ก็เลยถ่ายไว้
บ่มันยาวเป็นว่านบ่ปู่นี่
ประมาณนี้ล่ะประ
ตัวทอแขนนี่ยาวเป็นว่าบ่นี่
ประมาณนี้ล่ะ
เพราะว่างูชนิดนี้ยาวอยู่แล้วอืมเอาครับเนฟที่ครับเบิ่งเอาไว้
อืม
โอ้งามเว้ย
อืม อยากไป
อืมยักษ์หัวแตกนี่คันมันยักษ์มาทางนี้ปุ๊บนี่บ่เป็นหยังเลยนี่มันยักษ์ไปกลับยักษ์กลับหลัง
<chuckles> อืม
ยักษ์กลับหลังก็เป็นเจ็ดคือเก่างูก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก็ศูนย์อยู่แล้วศูนย์แปดอยู่แล้ว
หางมัน หางมัน
หางมันกลมๆอืม
หางมันมนมน มันม้วนเข้าไปเฮ็ดคือเลขศูนย์
อืมเออ
ก็เบิ่ง
อืม
เบิ่งคักคักหั้นตั่ว
อืม
คันบ่เบิ่งคักมันก็บ่เป็นเลขศูนย์ให้ดอก
เออโอ้ยก็เฮ็ดจังไดก็เป็นศูนย์คือเก่าปู่
<chuckles>
เบิ่งจังไดก็เป็นศูนย์คือเก่ามันบ่เป็นหยังดอก
อืม
อืมแต่ว่ามันมันตัวมันขอดอีกกันที่มันก็เลยเป็นแปดพร้อมเป็นศูนย์พร้อม
อืม
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์โอ้ย
อืม
ตีได้แม่นขนาดเลขออก
อืม
<laughs>
ตีไปแล้วเดะ อั่น ก่อนเลขออกเดะ
เด้
อืม
โอ้ตีก้อนเลขออกแล้วอืมครับ
อืมตีเขาเจ้าซื้อแล้ว
เข้าจังๆเลย
อืม
บัดนี้ตัวตัวเลขเฮานี่มีเพิ่มเติมมีเปลี่ยนแปลงบ่ปู่
บ่
บ่มี
บ่มีเปลี่ยนไปไส
โอ้
นะก็
อืม อืม
มันบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝันเพิ่มเติม
ครับอืม คันคันฝันนี่สิมีสิมีเน้นลงไปแม่นบ่ปู่
อืม มันก็มีเน้นอยู่คันฝันก็
เอ้าเหลืออีกอยู่สองมื้ออยู่ดอกปู่
อืม
อืม
มื้อสองมื้อ
เออสองคืนเออสองคืนเพราะว่าวันที่สองยังไงก็สิได้มาย้ำอยู่แล้ว
เขา
อืม
เบิ่งคลิปเขาก็ถาม
ครับ
ถามว่าปู่บุญมีนี่อยู่ไส
อืม
คือมีหลายแท้ปู่บุญมีว่าซั้น
อ๋อในในช่องของผมนี่เพิ่งลงปู่บุญมีผู้เดียวเพิ่นเดะ
เนาะ
เออเพิ่นไปเบิ่งของผู้อื่นหวามันก็เห็นหลายช่อง เห็นหลายหม้อง
เออ
หลายช่อง
มันโตจริงโตแท้โตอยู่ไสโตแท้
ครับ อืม เออตัวปลอมอยู่ไสบัดนี้
โตเอ่อปู่บุญมีมันก็แท้คุองค์หั้นล่ะว่าซั้น
อืมเออ
แต่ว่าให้สังเกตเบิ่ง
อืม
สังเกตเบิ่งอิหยังคันปู่บุญมีตาเสียนั่นแม่นของแท้เลยว่ะ
เออ
เออบอกเขาเจ้า
จั่งใดปู่ค่อยปู่ว่าปู่มีแต่เสือ
เอ้ามันมีรูปเสือนี่เดะ <laughs> อยู่แขน
<laughs> อยู่แขนติปู่
อืมคันเห็นอยู่แขนนั่นแม่นอยู่
ครับมือเห็นอยู่แขนเบิ่งแล้วก็สังเกตเบิ่งเอ่อศาลาเด้อครับเด้อ
อืม นั่นน่ะปูน
เอฟ ซีครับศาลาก็บ่
จะเบิ่งศาลาก็
ครับศาลานี่ครับ เอฟ ซี ครับบ่ทันได้แล้วเนาะครับเนาะ
อืมปูน
อืม
ปู่บุญมี
มมี
เห็นเห็นแขนลายๆนั่น
อืม ครับอืม
เพิ่นก็ว่าผู้หนึ่งแขนบ่ลายแต่จ่อย
อ๋อ ครับ
ผู้หนึ่งอวบๆว่าซั้น
อ๋อ
<laughs>
เอ้า เอฟซี
อืม
ครับ เอฟ ซี ถามมาว่าเนาะครับเนาะ
ต้องสังเกตอืม
ปู่อั่นอังสาปู่คือน้อยแท้ว่าซั่น
อืม
อันอังสาปู่นี่
มันบ่แม่นน้อยเดะ
มันใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าตัว ตัวปู่ใหญ่
ตัวปู่มันน้อยสุดนะมันก็เลยส่ำนี้
<laughs> ครับผมเออ
อืม
ผู้ใดอยากถวายอังสากะ
อืม พรรษาก็มาบ่มีเอาหยิบเอาเด้หยิบเอาเอง
เอ่อ เตรียมมาได้ครับเด้อ โอ้หยิบเอาเองบ่ปู่นี่
อือหยิบเอาเอง
โอ
บ่มีเงิน้ไปซื้อไว้ล่ะ
โอ้
เพิ่นเอาผ้ามาให้ก็หยิบ
ครับ
เพราะว่าได้ผ้าบังสกุล
โอ้
อือได้บะ
อันพานี่พาบางสกุลบ่ปู่
ผ้าบังสุกุลเพิ่นเอามาเพิ่นเอามาปกคนตาย
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็เลยเอามาหยิบ
อืมตัดหยิบ
มาย้อมมาย้อมแล้วมาตัดหยิบ
อืมครับผม
ก็เลยหยิบถุงใหญ่ๆไว้แต่ใส่เงินแต่บ่มีเงินใส่จักเที่ย
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะว่าซั้นดอก
ครับ
คันหยิบถุงน้อยย้านเงินบ่ย้านมันเต็ม
เออ โอ้ย้านย้านอั่นมันบ่พอใช้เงินบ่ปู่
อืม อืมบ่พอใช้เงินก็ใส่ถุงบักใหญ่บัดนี้บ่มีเงินมาจักเที่ยเลย
เออ <laughs>
<laughs> โอ้ยมันเป็นแนวนี้เนาะว่าซั้นดอกให้เบิ่งแขนเด้อนี่เบิ่งแขนอืม
ครับ อืม ครับสังเกตอันนี้
เบิ่งแขนเออสังเกต
อันนี้คือ
ปู่บุญมีตาเสือเขาเอิ้น
ปู่มี ครับอืมบ่แม่นตาดวงตาเด้อครับ <laughs> ตรานะครับเนาะ
<laughs> บ่แม่นดวงตา ตราเสืออืมคือปูนตาเสือหั้นล่ะ
<laughs> เออ ครับผม
อืม มันเป็นจั่งซั้นตาก็ตาก็ยังดีดีอยู่ให้สังเกตเบิ่ง
เออ <laughs> เออ
ปู่บุญมีเพิ่นบ่บ่มีแขนเอ่อบ่มีลายอยู่แขน
ครับ ครับ อืม ครับผมให้สังเกตเบิ่งคำเว้าเนาะปู่เนาะ
อืม ให้สังเกตเบิ่งคำเว้าแล้วก็เสียง
อืมเสียง ครับผม
มันก็สิต่างกัน
ครับอืม
อืม คันเห็นแขน เห็นเสียอยู่แขนแล้วเออแม่นของแท้ละอืม
ครับ <chuckles>
พยายามจุดเด่นตั้งจุดเด่นให้
อืมครับผม
เออ
ปูเลขเลขเข้านี่ยังตัวเก่าอยู่เนาะปูเนาะ
เออปู่ก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่แต่ว่าบ่ทันเน้น
ครับ อืมครับผม
อืมยังย้ำตัวเก่าอยู่
อืม
ให้เบิ่งเพิ่นนี่เด้อเบิ่งพ่อไสวพารวยเด้อเบิ่ง
อ่านี่ เอฟ ซีก็
อืม ก็ยังตัวเก่าอยู่ตัวเก่าอยู่
ยังยังตัวเก่ายังบ่เปลี่ยนครับ
เออ อย่าว่าปู่สิเปลี่ยนเลขมักง่ายคันมันบ่ฝัน
ครับ
อืม
ของของปูนี่บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนลงแล้วก็ลงเลย
ครับ
อืมแต่ว่าก็ถูกถูกแท้
ถึก
อืม
โอ้ครับ
บ่แม่นบ่แม่นสิอั่นลงแล้วก็ไปมาล่ำมาลอยไป
อืม <chuckles>
ทั่ว เอฟ ซี เสียเงินไป
ครับ
หน่อยหนึ่งก็โดดไป
อืม
ตัวนั้นหน่อยหนึ่งก็โดดไปตัวนี้บ่เอา
ครับ
เออเอาตัวเก่าเขียนลงตัวใดก็คือตัวเก่าตัวนั้น
อืม อืมอันเลขดวงอาทิตย์นี่บ่แม่นหนึ่งห้าศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์ว่าติปู่
เออบ่แม่นหนึ่งกับเจ็ดบ่ว่ามันขีดกลาง
อืม ครับผม
มันขีดกลางมันขีดก็สิได้ตีว่าเจ็ดเนี่ย
ครับ
ถ้าแม่นหนึ่งมันก็มันคือขีดกลางหั้นนะ
ครับ แล้วก็ไอ้หกสี่ศูนย์นี่ก็ยังคือเก่า
อืมยังคือเก่า
ครับ เพราะว่าได้มาจาก
บ่ได้
เลขอ่าขามเสียนเนาะปู่เนาะ
หกหกสี่บังเอิญลบเลขบังเอิญ
โอ้ ฮะเลขบังเอิญบ่ปู่
อืม
เอาเลขขามเสียนเฮาเก้าหกสองห้าบ่ปู่
หกเก้าสองห้าตัว
ฮะผมก็เขียนเก้าหกสองห้านะ
เอาเจ้าไปเขียนกลับไปแล้วเนาะ <laughs> นั่นแหล้วพ่อเขาว่าให้ข่อยมา
<laughs>
อืมท่วงข่อยอยู่นี่อืม
เออ โอ้เป็นเป็นเก้าเป็นหก
เป็นหกเก้าสองห้าเด้อ
หกเก้าสองห้าเนาะครับเนาะ
อืมตอนนี้ไหวเพิ่นเขียนกลับ
เอฟซีครับ เอาบ่เป็นหยังครับ ตัดเด่นเอาก็มีคือเก้าสองห้าหกสองห้าตัวเก่านะครับเอฟ
อืม อืมมันก็ตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนไปไส
ซี ครับ ครับผมอืม
อืม